ชีวิตคนเฮาเกิดมามันบ่คือกัน บางคนเกิดมาก็คือจั่งถนนลาดยาง เรียบเนียนสวยงาม บางคนเกิดมาก็คือจั่งถนนดินแดง เป็นหลุมเป็นบ่อ ขอเพียงแต่เฮาอย่าย่อท้อ ก็สิพ้อมื้อของเฮาเอง ไผบ่ทันได้พ้อก็ขอให้พ้อไวๆ เด้อครับ กราบสบายดีหมดสู่กู้สู่คน แล้วก็สวัสดี มื้อนี้ก็จะพาไปเบิ่งถนนหนทาง ถนนหนทางเส้นนี้ จากอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ไปหาอำเภอเจริญศิลป์ เป็นถนนทางลัดไปพู้นเด้ บึงกาฬพู้นละ สอดออกแม่น้ำของ สปป.ลาว เชื่อมบึงกาฬเป็นทางลัด รถก็เลยมาใช้สัญจรหนทางเส้นนี้หลาย เพิ่นกำลังจะขยายเส้นทางเพื่อรองรับรถบรรทุก รถบรรทุกหินทรายอิหยังซี้นะ ส่งมาแต่พู้นละ บึงกาฬก็มีรถบรรทุกขนส่งจากกรุงเทพฯ จากอิหยังซี้ เขาเจ้าก็ลัดถนนเส้นนี้ล่ะ เฮ็ดให้เศรษฐกิจแถวนี้คึกคื้น ถนนก็เลยจะเสีย จะเป่เพม้างไว ก็เลยต้องพัฒนาบูรณะก็ว่าได้ ก็ขอให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็อย่างอื่นก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเด้อ ขอขอบใจหลายๆ ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดี